สวัสดีครับ KIT MUSIC ขอเสนอ 7 เครื่องดนตรีที่แปลกที่สุดในโลก การกำเนิดของเครื่องดนตรีเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยโบราณ โดยมนุษย์รู้จักการสร้างเครื่องดนตรีง่ายๆ จากธรรมชาติรอบข้าง คือเริ่มจากการปรบมือ ผิวปาก เคาะหิน หรือนำกิ่งไม้มาตีซึ่งกัน ต่อมาเครื่องดนตรีโดยส่วนมาก เกิดจากการนำเครื่องมือเครื่องใช้ หรือสิ่งใกล้ตัวมาเป็นเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีไม่ว่าชาติใดในโลกก็ย่อมมีลักษณะการบรรเลงดนตรีที่สามารถพบได้ทั่วไป 4 ลักษณะ โดยเรียงลำดับการเกิดก่อนหลังดังนี้ การตี การเป่า การดีด และการสี หากจะนับว่าเครื่องดนตรีนั้นมีมากมายหลากหลายอย่างมากในปัจจุบัน โดยเราได้นำ 7 อันดับเครื่องดนตรีที่แปลกที่สุดในโลก มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมและจะมีอะไรกันบ้าง ไปพบกันในคลิปนี้ว่าแล้วก็ไปพบกันที่อันดับที่ 7 Didgeridoo เครื่องดนตรีพื้นบ้านเก่าแก่ของออสเตรเลีย สัญลักษณ์ของดนตรีชาวอบอริจินนั้น อาจเป็นเครื่องดนตรีเก่าแก่ที่สุดในโลกก็เป็นได้ เพราะมีอายุนับย้อนไปได้อย่างน้อย 1,500 ปี โดยมีหลักฐานว่าพบเจ้าเครื่องดนตรีชนิดนี้ครั้งแรกที่บริเวณอาร์เนมแลนด์ ซึ่งเรียกเครื่องดนตรีชนิดนี้ว่าไยดากิ แม้ว่าเครื่องดนตรีชนิดนี้จะเป็นลักษณะของดนตรีของชาวอบอริจิน แต่ไม่ใช่ว่าชาวอบอริจินทุกเผ่าจะมีเจ้า Didgeridoo นะ เครื่องดนตรีชนิดนี้ทำมาจากท่อนไม้และกิ่งไม้ที่ถูกปลวกกินจนมีรูตรงกลาง เลยได้รับขนานนามว่าทรัมเป็ตไม้หรือ wood trumpet และถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่เดียวกับเครื่องเป่าทองเหลือง แล้วอย่าคิดเอาไปทำอย่างอื่นล่ะ มันไม่งาม อันดับ 6 เครื่องผัก Vegetable Orchestra แม้จะฟังแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะใช้บรรเลงได้ แต่กลุ่มนักดนตรีวงนี้ซึ่งตั้งขึ้นมาในปี 1998 ที่กรุงเวียนนาออสเตรีย ก็สามารถนำเอาพืชผักนานาชนิด มาทำให้เกิดเสียงดนตรีอันไพเราะได้ เช่น เอาฟักทองมาเป็นกลอง เอาหัวแครอทมาเป็นขลุ่ย บางชิ้นใช้สดๆ บางชิ้นก็เอามาสลักก่อน ที่สำคัญคือหลังบรรเลงเสร็จสิ้นแล้ว พวกเขาก็เอาอุปกรณ์ดนตรีเหล่านี้มาต้มเป็นซุปเลี้ยงบรรดาท่านผู้ชม ถ้านำมาเล่นในไทยแล้ว มีน้ำพริกส้มตำคอหมูย่างแล้วก็รับรองเครื่องดนตรีอาจจะหายไปทีละชิ้นทีละชิ้น <laughs> อันดับ 5 บาไลไลกา บาไลไลกาเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายของรัสเซีย มีลักษณะเป็นไม้สามเหลี่ยม ลำตัวกลวงคอฉลุ คล้ายกับปลากระเบน โดยปกติแล้วสาย 1 และสาย 2 จะถูกปรับให้เป็นโน้ตเดียวกัน ส่วนสายที่ 3 และ 4 จะมีเสียงสูงกว่า บาไลไลกามักใช้กับดนตรีพื้นบ้านของรัสเซียและการเต้นรำ แอดเคยเห็นของจริงแล้วยังตกใจว่านี่คือเครื่องอะไร อันดับ 4 เครื่องวารี Hydraulophone เป็นเครื่องดนตรีชนิดแรกของโลกที่ทำให้เกิดเสียงจากการสั่นสะเทือนในน้ำ บรรเลงโดยการควบคุมน้ำที่ฉีดพ่นขึ้นมาและใช้นิ้วมือมาบังทำให้เกิดเสียงตามตัวโน้ตต่างๆ คล้ายกับขลุ่ยที่จมอยู่ใต้น้ำ เสียงก็จะออกมาเป็นแบบท่อลมออร์แกน บางเครื่องใช้หลอดพ่นน้ำเป็นเสียงปี่หรือแตร เครื่องที่โด่งดังมากมีชื่อว่า H2O จะเห็นว่า H2O คือสัญลักษณ์ทางเคมีของน้ำนั่นเอง บ้านใครท่อน้ำรั่วก็ลองเล่นดูกันได้นะจ๊ะ ผ่านไปแล้ว 4 อันดับ จากอันดับที่ 7 ถึง 4 ตอนนี้เข้าสู่ 3 อันดับสุดท้าย มาดูกันว่าจะเป็นเครื่องดนตรีชิ้นใดบ้าง งั้นไปติดตามกันต่อใน 3 อันดับสุดท้ายของ 7 เครื่องดนตรีที่แปลกที่สุดในโลก อันดับ 3 Zeusaphone ขดลวดเทสลาร้องเพลง บางครั้งเรียกว่า Zeusaphone โทมิน หรือสายฟ้าดนตรี เป็นลำโพงพลาสมารูปแบบหนึ่ง เป็นขดลวดเทลา solid state แบบต่างๆ ที่ได้รับการเปลี่ยนเพื่อสร้างโทนดนตรี โดยการปรับ output ประกายไฟ สนามแม่เหล็กที่ได้คือคลื่นสี่เหลี่ยมที่มีความเที่ยงตรงต่ำเหมือนเสียงที่ชวนให้นึกถึงซินธิไซเซอร์อนาล็อก สัญญาณความถี่สูงทำหน้าที่เป็นคลื่นพาหะ ความถี่ของมันสูงกว่าความถี่เสียงที่มนุษย์ได้ยินอย่างมีนัยยะสำคัญ ดังนั้นการ modulate แบบดิจิทัลสามารถสร้างเสียงที่เป็นที่รู้จักได้ เสียงดนตรีส่งผลโดยตรงจากทางเดินของประกายไฟผ่านอากาศ เนื่องจาก driver coil solid state จำกัดเฉพาะการ modulate แบบเปิดปิด เสียงที่เกิดขึ้นจึงประกอบด้วยรูปคลื่นที่มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมากกว่าแม้จะเป็นคอร์ดธรรมดาก็ตาม อย่าเผลอเดินเข้าไปตรงกลางระหว่างลำโพง จะหาว่าไม่เตือนนะจ๊ะ อันดับ 2 The Great Stalactite Organ The Great Stalactite Organ เป็นเครื่องเป่าลมแบบไฟฟ้าที่ตั้งอยู่ในลูเลเคเวนรัฐเวอร์จิเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ดำเนินการโดยแป้นพิมพ์ที่กำหนดเอง ซึ่งการแตะหินย้อยโบราณที่มีขนาดแตกต่างกันด้วยค้อนยางโซลินอยด์เพื่อสร้างโทนเสียง ชื่อของเครื่องมือนี้ได้มาจากความคล้ายคลึงกันของหินย้อยที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจำนวน 37 ชิ้นที่เลือกไว้กับท่อของออร์แกน ท่อแบบดั้งเดิม พร้อมกับแป้นพิมพ์คีย์บอร์ด สไตล์ออร์แกนที่กำหนดเอง ได้รับการออกแบบและนำไปใช้ในปี 1956 โดย Leland Bill Spingle ในลูเลเคเวนใกล้กับอุทยานแห่งชาติเซนาโดในเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในโลก และกินพื้นที่มากที่สุดในโลก ใครกันนะ ช่างคิดจริงๆเลย มาถึงอันดับหนึ่งคีตพฤกษ์ Singing Ringing Tree เป็นการเอาท่อขนาดความยาวต่างๆกัน มาผสมผสานจนบังเกิดเป็นต้นไม้ใหญ่สูงราว 3 เมตร เมื่อกระแสลมพัดผ่าน ก็จะมีเสียงหวีดหวิว ฟังแล้วเพลิดเพลิน สร้างไว้ที่ท้องทุ่งแลงคาสเตอร์ ประเทศอังกฤษ ต่อมามีอีกต้นหนึ่งที่ออสติน รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา ถ้าหากมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้ว เจอตอนกลางคืนแล้วก็ จะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โอ้โหคิดกันเอาเองนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ 7 เครื่องดนตรีที่แปลกที่สุดในโลก สุดท้ายนี้เป็นความคิดเห็นและการวิเคราะห์ของทางช่อง อาจจะไม่ตรงใจของใครหลายคน แต่เชื่อได้ว่าอย่างน้อย 7 เครื่องดนตรีที่แปลกที่สุดในโลก ที่ทางเราได้นำมาให้ทุกท่านได้รับชม ก็คงจะแปลกตาสำหรับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ สุดท้ายนี้ฝากติดตามคลิปต่อไปของพวกเราด้วย ว่าเราจะเอาอะไรมาวิเคราะห์กันอีก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกด Subscribe หรือกดแจ้งเตือนกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดความบันเทิงของเราในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ